สวัสดีครับผมแอนนโปเลียน และก็พบกันอีกครั้งในช่อง History by Admin Napoleon ซึ่งมาวันนี้นะครับแอดก็จะมาพูดถึงภาพยนตร์และซีรี่ย์ของนโปเลียน ซึ่งจะทำโดย production ฮอลลีวูดนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้ภาพยนตร์ของนโปเลียน โดยฝีมือของผู้กำกับระดับตำนานอย่างริดลีย์ สกอตนั้นก็ได้ทำการปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าก็ใกล้ได้รับชมกันแล้วนะครับ โดยผู้กำกับริดลีย์ สกอตเนี่ยเขาก็คร่ำหวอดในวงการฮอลลีวูดมา 30-40 ปีได้นะครับ และก็มีผลงานแนวภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ค่อนข้างหลายเรื่อง ตั้งแต่ The Last Duel ที่เกี่ยวกับสงครามนโปเลียน แล้วก็ยังมีภาพยนตร์ที่เรียกว่าขึ้นหิ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือ Gladiator ผลงานของเขานั้นนะครับ ก็มีดีมากไม่ดีบ้าง แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนที่แบบแย่จนห่วยแตกกันนะครับ ยิ่งมาเป็นภาพยนตร์แนวอิงประวัติศาสตร์แบบนี้ด้วยแล้ว ป๋าริดลี่เขายิ่งถนัดใหญ่เลยครับ ซึ่งในข่าวการทำภาพยนตร์ของนโปเลียนเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ช่วงปี 2020 โดยเป็นภาพยนตร์ที่ได้ทุนจาก Apple TV ครับ โปรเจกต์ในช่วงแรกนั้นจะใช้ชื่อว่า Kitbag ซึ่งก็มาจากวลีแปลว่านายพลทุกคนนั้นซ่อนอยู่ในกระเป๋าของทหารทุกนาย ก่อนจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อนโปเลียนในภายหลัง ซึ่งในตอนแรกนะครับก็ยังไม่มีการประกาศชื่อนักแสดง ผมก็ลุ้นแทบตายว่าใครจะมาแสดงเป็นนโปเลียน ยิ่งช่วงนี้เขายิ่งมีกระแส woke เยอะอยู่นะครับ ก็กลัวนโปเลียนจะโดนตีความใหม่หรือเปล่า แต่ท้ายสุดก็โล่งใจนะครับเมื่อได้ข่าวว่าคุณวาควีนฟินิกซ์นะครับนักแสดงสายรางวัลซึ่งเพิ่งคว้ารางวัลออสการ์จากบทโจ๊กเกอร์ไปไม่นาน จะมารับบทเป็นนโปเลียนครับป๋าลิลลี่เองก็บอกนะครับว่า ไม่มีใครเหมาะสำหรับบทนโปเลียนมากไปกว่าวาควีนอีกแล้ว ซึ่งเรื่องฝีมือการแสดงก็หายห่วงนะครับสำหรับวาควีน เรื่องความเหมาะสมของบทบาทผมมองว่าก็เหมาะดีนะครับ แต่ติดตรงที่ว่า เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ของริดลี่นะครับจะกล่าวถึงชีวิตของนโปเลียนตั้งแต่วัยเยาว์ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีทั้งนโปเลียนตอนหนุ่มและตอนแก่ โดยหลักๆแล้วนะครับริดลี่จะพาเราไปดูการไต่เต้าขึ้นมาของนายทหารหนุ่มผู้นี้จนมาถึงจุดสูงสุดของชีวิต แล้วก็จะมีเรื่องพีเรียดนิดหน่อยนะครับซึ่งจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์โรแมนติกของเขาระหว่างนโปเลียนและโจเซฟิน เผลอๆอาจจะเน้นไปทางพีเรียดเลยก็ได้นะครับ ตามคำกล่าวของริดลีย์ สกอตที่กล่าวว่าเขาหรือหมายถึงนโปเลียนมาจากไหนก็ไม่รู้และพิชิตแทบทุกอย่าง แต่เขาก็ทำสงครามความรักกับโจเซฟินภรรยาเขาด้วย ซึ่งโจเซฟินนั้นเป็นชู้ เขานั้นพยายามพิชิตโลกเพื่อชนะใจเธอ แต่เมื่อไม่สำเร็จเขาจึงพิชิตโลกเพื่อทำลายเธอ และทำลายตัวเองไปด้วย ซึ่งก็เป็นแนวถนัดของป๋าริดลี่เช่นเคยครับ มีดราม่าความรัก บนแอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ เห็นจากหลายเรื่องนะครับ และเมื่อข้อมูลเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีการปล่อยรายชื่อนักแสดง ซึ่งคนสำคัญเลยที่จะมาประกบคู่นโปเลียนเนี่ยก็คือโจเซฟิน ในตอนแรกนะครับจะเป็นคุณโจดี้โคเมอร์นักแสดงสาวชาวอังกฤษ ซึ่งก็เคยร่วมงานกับริดลีย์ สกอตมาในเรื่อง The Last Duel นะครับ แต่ไปๆมาๆตารางงานจะไม่ตรงกันนะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงเป็นคุณวานิซ่าเคอร์บี้ที่หลายคนน่าคุ้นเคยจากบทใน Hobbs and Shaw และก็ยังเพิ่งเข้าชิงออสการ์ไปเมื่อไม่นานมานี้ เรียกได้ว่าเอานักแสดงสายน้ำมันทั้งคู่มาประกบกันเลยนะครับ เรื่องการแสดงนี่ไม่น่าเป็นปัญหาอะไร แต่ก็ติดอย่างเดียวนะครับ เรื่องเดิมเลยเรื่องอายุนั่นแหละ คือตอนนี้คุณวาควีนเฟนิกซ์ครับเขาอายุ 48 ได้แล้ว คือถ้าเทียบกับนโปเลียนตอน 48 เนี่ย ตอนนี้เขาก็อยู่เซนต์เฮนานะ ส่วนคุณวานิซ่าเคอร์บี้เนี่ยเขาเพิ่งอายุ 34 ปี ซึ่งความจริงเนี่ย โจเซฟินนะครับต้องแก่กว่านโปเลียนตั้ง 6 ปี ก็จะกลายเป็นว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยนโปเลียนจะแก่กว่าโจเซฟินเกือบ 10 ปีนะครับ กลายเป็นคนแก่กินเด็กไปเลย แต่คิดว่าไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ เพราะยุคสมัยนี้ก็มีการ makeup เป็นการ CG ที่มันเนียนตามากขึ้น ซึ่งก็สามารถลดอายุคุณวาควีนให้สอดคล้องกับบทบาทนโปเลียนตอนนั้นได้นะครับ คิดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร และการแสดงของทั้งสองก็น่าจะกลบจุดด้อยตรงนี้ไปนะครับ เวลาผ่านไปนะครับก็มีการประกาศรายชื่อนักแสดงที่จะมารับบทบาทต่างๆมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงจากโซนยุโรปนะครับ ซึ่งคนไทยก็ไม่น่าคุ้นชื่อกัน ซึ่งก็จะมีคนสวมบทบาทเป็นพอลบาลาส จอมพลเน จอมพลดาวูด ดยุคแห่งเวลลิงตัน พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ เป็นต้น ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันชี้ชัดนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าถึงไทม์ไลน์ของนโปเลียนในหลายช่วงเวลาจริง เพราะมีตั้งแต่พอลบาลาสซึ่งเป็นช่วงที่นโปเลียนเริ่มไต่เต้าขึ้นมา รวมถึงในยุคแห่งเวลลิงตันแม่ทัพอังกฤษซึ่งรบกับนโปเลียนในสมรภูมิสุดท้ายที่วอเตอร์ลู การถ่ายทำนะครับ ส่วนใหญ่จะถ่ายทำที่อังกฤษ เว้นแต่การยุทธที่ตูลองจะถ่ายทำที่เกาะมอนตาเลย ซึ่งก็มีการดัดแปลงสถานที่สำคัญหลายแห่งในอังกฤษ ให้กลายเป็นของฝรั่งเศสนะครับ เช่นมหาวิหารลินคอล์นก็ดัดแปลงให้เป็นมหาวิหารนอตรดัม ซึ่งนโปเลียนใช้บรมราชาภิเษกตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิ และก็เริ่มมีภาพหลุดออกมาจากกองถ่ายนะครับ ซึ่งทำให้เราพอเดาได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในภาพยนตร์เรื่องนี้ เช่นการลอบสังหารนโปเลียนในคริสต์ศักราช 1800 หรือการยุทธที่ตูลองเป็นต้น และถ้าพูดถึงฉากการยุทธหรือสงครามนะครับ ทางริดลีย์สกอตก็ยืนยันว่าจะมีฉากการยุทธในภาพยนตร์เรื่องนี้ถึง 6 ฉาก ซึ่งหากดูจากตัวภาพยนตร์เนี่ย ซึ่งยาวไม่ถึง 3 ชั่วโมงแน่นอน แล้วก็ต้องมาเล่าขยี้ปมเรื่องความรักของนโปเลียน เรื่องความทะเยอทะยาน อาจจะมีเรื่อง coming of age ด้วยนะครับ เลยทำให้ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าไอการยุทธ6ฉากเนี่ย คงมีอย่างต่ำที่รบแบบจริงจังหรือรบเป็น 10-20 นาทีเนี่ย อย่างต่ำมันจะสัก 2-3 ฉากที่เหลือก็จะมีflashback นิดหน่อยหรือว่ากล่าวถึงนิดหน่อยนะครับ การยุทธที่แอดว่าใหญ่แน่นอนเนี่ยคือการยุทธที่ตูรองครับ เพราะถึงขนาดว่าลงทุนไปถ่ายที่มอนต้าเนี่ยคงไม่ใช่ถ่ายแค่ 2-3 นาทีแน่นอน โดยรวมแล้วแอดมองว่าโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนโปเลียนเนี่ยก็ถือว่าน่าติดตามเหมือนกันนะครับ หากใครเป็นแฟนหนังริดลีย์สกอตซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวอิงประวัติศาสตร์ มีดราม่าแอคชั่นแอดคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตาม ซึ่งจะเข้าฉายหรือว่าลง stream ทางไหนแอดก็ยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่มีข่าวอะไรชี้แจงเพิ่มเติม และก็เหมือนจะเป็นโชคดีแล้วนะครับ เพราะเพิ่งมีข่าวเมื่อกุมภาที่ผ่านมานี้เองว่า ผู้กำกับระดับเก่าอีกคนหนึ่งของฮอลลีวูดอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าจะทำซีรีส์เรื่องนโปเลียน เป็นซีรีส์สั้นความยาวทั้งหมด 7 ตอนลงทางช่อง HBO Max ซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นการสานฝันของผู้กำกับที่ล่วงลับไปแล้วอย่างสแตนลีย์คูบริก อีกหนึ่งผู้กำกับชั้นครูของฮอลลีวูด ซึ่งทางคูบริกเองเขาก็มีแผนจะทำภาพยนตร์เกี่ยวกับนโปเลียนนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1970 แต่โปรเจกต์นี้ก็พับไป แล้วก็ยังไม่ได้ทำต่อเพราะว่าคูบริกเสียชีวิตซะก่อนนะครับ ซึ่งสปิลเบิร์กก็จะมาสานฝันตรงนี้ต่อ แต่เรื่องรายละเอียดของซีรีส์นั้นก็ยังไม่เป็นที่เปิดเผยมากนะครับ ไว้มีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตลงในเพจ แต่โดยส่วนตัวนะครับแอดมองว่าชีวประวัติของนโปเลียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวอยู่แล้วนะครับ เพราะอย่างหนังของริดลี่แค่ 2 ชั่วโมง 40 นาทีเนี่ยคงจะเก็บรายละเอียดหลายอย่างได้หมด ซึ่งถ้าทำเป็นซีรีส์ออกมาแอดก็มองว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ เป็นกำไรของคนดูเลย ซึ่งจะมีทั้งซีรีส์ภาพยนตร์เกี่ยวกับนโปเลียน ออกมาให้รับชมในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากที่วงการฮอลลีวูดนั้น ไม่ได้ทำสื่อเกี่ยวกับนโปเลียนมาหลายปีแล้ว ถือเป็นกำไรของคนดูนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนดูที่เป็นแฟนนโปเลียนอย่างผม ซึ่งถ้าแอดได้รับชมแล้ว เดี๋ยวแอดจะลงมารีวิวใน YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ